สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะที่สามารถโทรหาแม่ค้าหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะ พี่เบอร์โทรหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจะพี่ประเดิมองค์แรกรายการแรกจ้ะอ่าเป็นพระงั่งตาแดงนะจ๊ะพี่นะคะ ตาแดงๆอย่างนี้นะคะ ส่วนใต้ฐานตรงนี้จะมีเป็นม้านะคะพี่นะคะ นี่ใต้ฐานตามภาพนะคะนะคะ สภาพด้านหลังจะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะ พี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระง่างตาแดงนะคะ พี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ เก่าๆสวยๆตามภาพนะคะ พี่นะคะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระง่างตาแดงรายการนี้นะคะ ส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญเจริญพรนะ เป็นเหรียญปู่ทิมนะคะ พี่เป็นเจริญพรบนนะ อันนี้แม่ซาแม่ค้าไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรนะคะ พี่นะคะ ส่วนตัวเองแม่ค้าหมองมาได้สภาพนี้จ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆตามภาพจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบุญเอ่อเจริญพรนะคะ พี่นะคะ หลวงปู่ทิมค่ะพี่ พร้อมถุงซิปเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้ค่ะ พี่ค่ะจะเป็นตะกรุดคู่ค่ะพี่หลวงพ่อเดิมนะมีรอยจานจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สภาพด้านหลังจะพี่เป็นรอยจานนะคะเนี่ยค่ะ รอยจานพ่อเดิมค่ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะ พี่ตรงตะกรุดจะมีรอยจานนะคะ คุณลูกค้าต้องสังเกตดูดีๆนะคะ พี่นะคะ รายการนี้หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะ พี่ขายจะเป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะคะ พร้อมใบคาถานะคะ พี่พร้อมใบคาถานะคะ พี่นะคะ สนใจยังไงนะ อยากได้เมียเพิ่มยังไงนะคะ คุณลูกค้าคุณลูกค้าสามารถนิมนต์ได้นะคะ พี่นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูค่ะพี่ขานะคะ ด้านในจะเป็นสีผึ้งพ่อทับอย่างนี้จ้ะพี่รายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่นะคะ เป็นหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะคะ พี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพร้อมโอนทางร้านจะส่งสินค้าให้ฟรีนะคะ พี่นะคะ เขียนว่าสีผึ้งชายหง่อยนะคะ พี่ขนาดชายหง่อยยังได้เมียหกคนนะคะ พี่นะคะ สนใจยังไงนิมนต์ได้นะคะเนี่ยค่ะหกอ่าขอโทษจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะ พี่ขาจะเป็นหลวงพ่อท่านฉุยนะคะ พร้อมมาเป็นกล่องนะคะ พี่นะคะ สวยงามมากค่ะพี่นะคะ สภาพด้านในจะพี่เป็นกระไหลทองนะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะ พี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นกระไหลทองเป็นห่วงเชื่อมตามภาพนะคะ คุณลูกค้านะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ หลวงพ่อท่านฉุยจะพี่พร้อมกล่องนะคะหกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นสายคาดเอวนะคะ พร้อมตะกรุดนะคะพี่นะคะ เป็นสายคาดเอวพร้อมตะกรุดอ่าเขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่บุญนะคะ พี่นะคะ มีเบี้ยแก้นะคะ พี่มีมีเบี้ยแก้นะคะ พี่นะคะ มีอยู่สองอันค่ะพี่นะคะ หนึ่งจุดสองจุดค่ะพี่นะคะ ตะกรุดมีสามดอกนะคะนะคะ พร้อมสายคาดเอวเก่าๆนะคะ พี่แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวเก่าๆจ้ะพี่นะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไปที่แปดร้อยบาทถามว่ายาวไหมยาวนะคะ คุณลูกค้ายาวอยู่จ้ะพี่นะคะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะ เป็นเบี้ยแก้นะคะ พี่พร้อมสายคาดเอวหลวงปู่บุญนะคะ พี่แปดร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้ค่ะ พี่ขาสิงค่ะหนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่นะคะ ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นสิงเก่าๆนะคะ พี่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ พี่นะคะ ตามภาพเลยค่ะพี่นะคะ อันนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่อันนี้จะเป็นอามีดหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นสาลิกานะคะพี่เป็นด้ามงานะเป็นด้ามงาทั้งอ่าปอกทั้งด้ามนะจ๊ะพี่นะคะ ขอไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทภาพไม่ชัดแอดไลน์เลยจ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะเนี่ยค่ะเป็นหาเป็นงาทั้งเล่มนะคะพี่เป็นงาทั้งเล่มเลยนะคะพี่นะคะหนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะอันนี้ค่ะพี่ หลวงพ่อป่านจ้ะพี่จ๋าถ้าจำไม่ผิดนะคะพี่นะคะมีสองตัวซ้อนคู่กันนะคะพี่หันหน้าไปคนละฝั่งนะคะอันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะแม่ค้าไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรนะคะพี่นะคะ แต่หันไปคนละฝั่งนะคะพี่นะคะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะแหวนจ้ะ แหวนนี่ไม่แน่ใจปูดูหรือเปล่านะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะ น่าจะปูดูมั้งคะพี่นะคะ ถ้าพูดผิดประการใดต้องขออภัยคุณลูกค้านะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จะพี่หกร้อยบาทจะมีรอยจานเช่นกันจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานเช่นกันนะคะพี่เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะคะอันนี้ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ ตามภาพจะพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นตะกรุดทำมาจากหางช้างนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดทำมาจากหางช้างไม่ไม่หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะขอคนที่รับได้นะคะพี่นะคะตรงกลางนี่เหมือนเป็นแผ่นทองก็จะมีรอยจานนะคะพี่แล้วก็จะเขียนว่าอะไรเนี่ย ยันอะไรอะยันเกาะเพชรมั้งคะพี่นะคะยันเกาะเพชรนะจะเขียนว่ายันเกาะเพชรนะคะคุณลูกค้าตามสภาพนะคะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพ่อทวดจ้ะพี่พ่อทวดนะเนื้อกระไหลทองค่ะพี่ขาพร้อมซองนะคะพี่เอ้พร้อมถุงนะคะพี่แล้วก็มีใบคาถานะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นกระไหลทองนะคะพี่นะคะตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะรายการนี้นะคะหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อทวดเนื้อกระไหลทองจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นเบี้ยแก้จ้ะพี่จ๋าเบี้ยแก้นะคะหลวงปู่รอดวัดนายโรงนะอ่า หน่วงหน่วงนะคะพี่หน่วงหน่วงเหมือนมีน้ำวิ่งนะคะพี่นะคะเป็นของอ่าหลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะคะไม่ใช่หลวงพ่อรอดวัดนายโรงจ้ะพี่ขออภัยจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นแบบเชือกถักนะคะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่เป็นภาพหลวงพ่อกลวยนะคะนะคะ ด้านหลังจะมีตะกรุดหนึ่งดอกจ้ะพี่รายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มีตะกรุดหนึ่งดอกนะคะพี่เขียนว่าวัดโกสิตารามนะคะพี่เป็นภาพหลวงพ่อกลวยนะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นกล่องไม้นะคะพี่เป็นกล่องไม้เป็นตลับนะคะพี่นะคะจะมีแผ่นทองแปะตรงกลางจะมีสัญลักษณ์รอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะตรงนี้จะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะ ใต้ฐานพร้อมฝั่งนี้พร้อมจะพี่เปิดมานะคะพี่จะเป็นสีผึ้งนะคะจะเป็นสีผึ้งพร้อมมีดหลวงพ่อเดิมแล้วก็จะมีเหรียญหลวงพ่อเดิมจะพี่รายการนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะพี่นะคะพี่พี่ดูความเก่าของเหรียญนะพี่ดูความเก่าของเหรียญดูของมีดจะมีแผ่นทองแปะนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะ ตรงมีดก็จะมีรอยจานนะคะพี่ตรงมีดก็จะมีรอยจานเป็นของหลวงพ่อเดิมจะพี่จ๋านะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าค่ะใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะคะสามารถซื้อเป็นของขวัญให้เพื่อนหรือถึงท่านผู้ใหญ่ที่นับถือได้นะคะพี่ขานะคะของเก่าของเก็บสะสมแบบนี้หายากนะจ๊ะพี่นะคะ ราคานี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมมีแผ่นทองแล้วก็จะมีเหรียญนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋าโอเคได้ไหมคะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอเรียงของแป๊บนึงจ้ะพี่จ๋านะคะ ส่วนรายการนี้นะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าจิ้งจกสองหางจ้ะพี่จิ้งจกสองหางนี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ด้านในจะเป็นน้ำมันนะพี่นะคะ ด้านในจะเป็นน้ำมันนะคะพี่ตรงอ่าหลังจิ้งจกอ่ะเหมือนเป็นแผ่นทองหรือเปล่านี่แม่ค้าก็ไม่แน่ใจนะคะแต่เป็นสีทองแล้วจะมีห่วงจ้ะพี่นะคะ ตามภาพจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นจิ้งจกสองหางนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะตะกรุดจ้ะหลวงอาตะกรุดของหลวงของสมเด็จโตจ้ะพี่รายการนี้หกร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะเขย่านะมีกิ่งนะเขย่ามีกิ่งจ้ะพี่นะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะตามสภาพนะคะภาพไม่ชัดพี่อะไรขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่นะคะ เป็นตะกรุดสมเด็จโตจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้นะคะพี่ขาจะเป็นรายการองค์เล็กๆนะคะพี่ขานะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่ตามสภาพนะคะตามสภาพเลยนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋านะคะรายการนี้นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าของเหรียญของพลาสติกนะคะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เต่าจ้ะพี่เต่าปูหลิวนะเต่านี้รายการนี้ค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ เต่านี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋านะคะตามสภาพนะคะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญเก่าหลวงปู่เอี่ยมนะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าหรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่พี่สามารถโทรหาแม่ค้าได้นะคะพอดีว่าบางทีภาพเบลอหรือแม่ค้าไปเร็วประมาณนี้จ้ะพี่พี่ add ไลน์ได้เลยนะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะหลวงพ่อไปจ้ะพี่นะคะรูปไข่นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะคะพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะเจ้าสัวปูบุญจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะป้าแต่ละองค์แต่ละ อี พี นะคะพี่ราคาอาจจะแตกต่างกันนะคะพี่ขานะคะด้านหลังจะมียันนะคะพี่นะคะ เป็นเจ้าสัวปูบุญค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้า อ่าเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอ่า ปิดตาหลังแบบพ่อแก้วจ้ะพี่นะคะรายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะมีตะกรุดนะคะพี่มีตะกรุดนะหกร้อยบาทจ้ะพี่อันนี้จะเป็นเม็ดแตงพ่อทวดนะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ฝั่งจะเป็นปู่ทิมฝั่งนึงจะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะเม็ดแตงพ่อทวดจ้ะกิ่งเนื้อเมกะพัดจ้ะพี่จ๋ารายการนี้หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะ มีรอยจานนะคะคุณลูกค้าจะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ เป็นกิ่งเนื้อเมกะพัดนะลงรักทองด้านหน้านะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะสวยงามมากอันนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะนะคะ เนื้อสวยๆจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามภาพนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบเนื้อจ้ะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่รูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อ มุ้ยมั้งคะเนี่ยค่ะ อันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่เก่าๆสวยๆนะคะห้าร้อยบาทจ้าหลวงปู่สุขเนื้อว่านจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะด้านหลังเป็นยันนะคะเนี่ยค่ะ ด้านหลังเป็นยันห้าร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจะเป็นฉลุจับขอบนะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสมเด็จหยกจ้ะพี่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่จ๋านะคะเนี่ยวันนี้จะได้มาเป็นสีชมพูนะ เป็นสีชมพูจ้ะพี่ตามภาพนะคะพอดีเหมามาได้สภาพนี้จ้ะพี่นะคะสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงภาพเบอร์ภาพไม่ชัดนะพี่ add ไลน์จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเป็นสมเด็จหยกนะคะพี่เนื้อจะออกแดงๆนะไม่ได้แดงแป๊ดนะสีก็คล้ายๆเครืองกับเล็บแม่ค้าแต่อันนี้จะอ่อนอ่อนกว่าสีเล็บแม่ค้านะ หนึ่งพัน บาทจ้าส่วนอันนี้จะเป็นวัดละมุดนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะ พระเลื่อมพลาสติกนะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่อันนี้นะคะพี่ได้ประกันน้ำไม่เข้าแน่นอนจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านเขียวหกร้อยบาทจ้าสมเด็จปากน้ำจ้ะพี่รายการนี้หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ด้านหลังมียันนะคะพี่นะคะได้มาสภาพนี้เลยจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะอันนี้จะเป็นเหรียญพระครูเดิมนะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะหรือว่าหลวงพ่อเดิมเราเองเนี่ยนะคะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะ พี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นพระเนื้อเมกะพัดนะคะ พี่นะคะไอ้เมกะสิทธิ์จะเป็นพิมพ์สองหน้านะคะ พี่ไม่รู้ที่นะรายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อจีนไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะเนี่ยค่ะรายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้าพระกิ่งบาเกงจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระกิ่งบาเกงนะคะ พี่ตามภาพเลยนะคะรายการนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อทวดวัดพระโคะนะคะ มีตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ พี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ รายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพระอ่าเป็นขุนแผนปูทิมจ้ะด้านหลังจะเป็นพระกิ่งนะ พระกิ่งนี้น่าจะเป็นเนื้อผงนะคะ พี่ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะคะพี่นะคะ เป็นเนื้อผงนะคะ รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นขุนแผนปูทิมนะด้านหลังจะเป็นพระกิ่งนะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะโอเคนะคะ คุณลูกค้าที่น่ารักจ๋า อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะ ฝากพี่ๆที่น่ารักของการะเกดนะคะ ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ อ่าสนใจองค์ไหนยังไง ภาพไม่ชัดยังไง ภาพเบอร์แม่ค้าไปไวนะคะ แอดไลน์มาได้จ้ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่สวัสดีจ้า